พี่เองค่ะ ตัดกลับมาพอดีเลย ค่ะคุณผู้ชมกำลังถามน้องๆอยู่ว่า
ใครอ่านก่อน
ใครอ่านก่อนล่ะ
เลยงงไปด้วยเลยเนี่ย
ตัวเองเลยนะคะตัวเองจริงๆค่ะ
พี่เอง
อภัยให้วัน
ขออภัย
ไม่เป็นไร
เกิดตอนนี้แปะกลวยช่วยอะไรพี่ปอไม่ได้แล้วล่ะ
นั่นน่ะสิ ยากเลยค่ะตอนนี้แปะยิงไปแล้วนะคะงงๆนะคะแปะกล้วยคนนี้
ไปไหนก่อนนะพี่
ไปชมตำหนักเก่าๆนะคะเป็นวังของเจ้าจอมและพระราชธิดาในสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรวบรวมความรู้ทางด้านศิลปะแขนงต่างๆแห่งราชสำนักในยุครัตนโกสินทร์ไปกับแจ๋วพาเที่ยวค่ะ เราคุ้นเคยกันดีแน่นอนเพราะนี่คือภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะซึ่งเดิมมีตำหนักต่างๆทั้งของเจ้าจอมและพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าตอนนี้ได้นำสามตำหนักมาจัดให้ความรู้ทางด้านศิลปะในยุครัตนโกสินทร์เรียกว่าสามศิลป์รัตนโกสินทร์ค่ะประกอบด้วยดุริยศิลป์ทัศนศิลป์และนาฏศิลป์มาจัดให้คนทั่วไปได้เข้าชมหนึ่งในเอกลักษณ์อันทรงคุณค่าของไทยที่ควรเก็บรักษาไว้ไปก็คุ้มค่าเลยนะคะเพราะได้ดูถึงสามศิลป์รัตนโกสินทร์เลยเริ่มกันที่ตึกจุฑารัตนาภรณ์จัดแสดงศิลปะในแขนงดุริยศิลป์เน้นการจัดแสดงเครื่องดนตรีตึกนี้เป็นตำหนักในพระเจ้าบรมวงศ์เธอองค์พระองค์เจ้าจุฑารัตนราชกุมารีพระราชธิดาลำดับที่เจ็ดในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดามรกตพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในด้านกวีนิพนธ์เช่นทรงร้อยเรียงนิราศหัวหินอาคารนี้เคยเป็นสถานที่เรียนของนักศึกษาวิชาดนตรีสมัยเป็นวิทยาลัยครูสวนสุนันทาด้วยนะคะมีการจัดแสดงเกี่ยวกับวิวัฒนาการดนตรีไทยเครื่องดนตรีไทยทั้งชนิดดีดสีตีเป่ารวมถึงดุริยกวีในสมัยรัตนโกสินทร์และในรั้ววังสวนสุนันทาด้วยค่ะ นี่ค่ะยังเป็นดนตรีเครื่องดนตรีที่รวบรวมไว้ทุกอย่างเลยที่เราได้เห็นกันนะคะเป็นเป็นตึกนี้เป็นส่วนของดนตรีก็คือในส่วนของดุริยกวีนะคะ ดุริยศิลป์นั่นเองค่ะ ตึกถัดมาก็จะเป็นอาทรทิพยนิวาสเป็นตำหนักของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทรทิพนิพาพระราชธิดาในรัชกาลที่ห้ากับเจ้าจอมมารดาชุ่มไกรฤกษ์พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในด้านการเล่นดนตรีเกือบทุกชนิดและเป็นผู้ริเริ่มนำไวโอลินและเปียโนมาเล่นผสมกับเครื่องดนตรีไทยได้อย่างลงตัวภายในจัดให้เราได้ชมเรื่องราวพัฒนาการด้านประติมากรรมและจิตรกรรมจากยุคอยุธยาตอนปลายสู่กรุงรัตนโกสินทร์เครื่องแต่งกายของสตรีไทยในยุครัตนโกสินทร์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงปัจจุบันและที่โดดเด่นที่สุดคือภาพเขียนสีน้ำคุณค่าหลวงในตำหนักของสมเด็จพระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมพระยาสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตดาด้วยค่ะ ตึกสุดท้าย เอื้อนอาจแถมถวันเดิมเป็นเรือนพำนักของเจ้าจอมเอื้อนพระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นผู้มีความสามารถหลายด้านทั้งฝีมือในด้านการถ่ายภาพสามารถอัดและล้างภาพด้วยตนเองสอนดนตรีไทยที่รวมกับเครื่องดนตรีตะวันตกจะแสดงเรื่องราวของพัฒนาการนาฏศิลป์สมัยรัตนโกสินทร์ประวัติการแต่งกายชุดยืนเครื่องยืนเครื่องเป็นยังไงต้องไปดูเลยของโขนละครและลักษณะท่าทางการแสดงออกของตัวละครโขนนะคะแล้วก็ยังจัดแสดงศีรษะครูที่ทางสาขานาฏศิลป์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทายังคงใช้ในพิธีไหว้ครูอยู่ทุกปีอาคารพิพิธภัณฑ์สามศิลป์รัตนโกสินทร์เปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา เก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงบ่ายสี่โมงนะคะหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ใครอยากจะไปอันนี้มีความรู้มากๆอยากให้พวกเราได้ไปย้อนรำลึกถึงเรื่องราวในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะศูนย์ สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หกค่ะสามศิลป์รัตนโกสินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาไปง่ายนิดเดียว
ค่ะ
นะคะค่ะ
ครับผมก็
ค่ะไปไหนต่อคะ
ยาวเลยนะครับ
ยาวเลยค่ะไปเที่ยววังต้องยาวค่ะ
ยาวเลยผมฟังเพลินเลยนะครับผม
ค่ะ
แจ็คพาไปกำแพงเพชร
อย่าบอกอย่าบอกนะว่าลืมเหมือนพี่คือวัยพี่เนี่ยมันควรแจ็คไม่ควรค่ะ
ครับ ลืมเหมือนกัน ครับผมก็ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมมาที่อุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดกำแพงเพชรครับที่นี่มีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่ให้ลูกหลานสืบทอดและเรียนรู้ต่อกันอยู่ณตอนนี้นะครับผมจะสวยงามจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
แจ๋วพาเที่ยว
จังหวัดกำแพงเพชรเป็นที่ตั้งเมืองเก่าที่ปรากฏหลักฐานอยู่ในประวัติศาสตร์ไทยไม่น้อยกว่าเจ็ดร้อยปีนะครับ ชื่อเดิมชื่อเมืองชากังลาวครับยังมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อยู่มากมายเช่นกำแพงเมืองคูเมืองป้อมปราการและวัดโบราณนะฮะซึ่งทุกแห่งตั้งอยู่รวมในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมากๆเลยนะฮะได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ โบราณสถานที่สำคัญคือวัดช้างรอบตั้งอยู่บนยอดเนินสูงสุดของเขตอรัญญิกซึ่ง สิ่งสำคัญของวัดนี้ก็คือเจดีย์ประธานทรงระฆังใหญ่เลยนะครับผมขนาดใหญ่เลยนะฮะซึ่งยอดเนี่ยได้หักพังหมดแล้ว ฐานล่างประดับช้างปูนปั้นครึ่งตัวจำนวนหกสิบแปดเชือกครับและยังพบว่ามีการประดับลายปูนปั้นเล่าเรื่องพุทธประวัติอีกด้วยนะฮะนอกจากนี้ยังมีวัดพระศรีอาริยบทครับ
อันนี้วัด พระสี่อิริ สี่อิริยาบถ
ครับผมที่ด้านหน้าวัดมีบ่อน้ำสิ่งก่อสร้างสำคัญภายในวัดคือวิหารที่สร้างบนฐานทักษิณขนาดใหญ่ตั้งอยู่หน้าวัดด้านหลังวิหารสร้างเป็นมณฑปทำหน้าที่เป็นเจดีย์ประธานของวัดครับตามหลักตามหลักฐานเนี่ยเอ่อเชื่อว่าประดิษฐานพระพุทธรูปปางเดินนั่งยืนนอนประจำสี่ทิศครับแต่ตอนนี้เหลือพระยืนขนาดใหญ่ทางด้านทิศใต้เพียงองค์เดียวพุทธลักษณะแบบศิลปะสุโขทัยหมวดกำแพงเพชรคือพระนารายณ์พระหนุเสียมครับอีกวัดหนึ่งที่สำคัญมากคือวัดพระแก้วครับเป็นพระอารามหลวงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดตั้งอยู่กลางเมืองเช่นเดียวกับวัดพระวัดมหาธาตุกรุงสุโขทัยและวัดพระศรีสันเพชรกรุงศรีอยุธยาครับ
อันเนี้ย
เป็นวัดที่มีเฉพาะเขตพุทธวาสไม่มีพระภิกษุจำพรรษา สิ่งก่อสร้างภายในวัดเรียงเป็นแนวยาวตามแกนตะวันออกส่วนตะวันตกขนาดกับ กำแพงเมืองทางด้านทิศใต้ครับตำนานโบราณกล่าวถึงพระแก้วมรกตและพระพุทธสิหิงค์ว่าได้เคยประดิษฐานที่เมืองกำแพงเพชรซึ่งน่าจะประดิษฐานที่วัดพระแก้วแห่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
โบราณสถานเกือบทั้งหมดเป็นศาสนสถานเนื่องในพระพุทธศาสนาลัทธิเถรวาทแบบลังกาวงศ์ครับกลุ่มโบราณสถานเขตอรัญญิกนับเป็นงานสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเมืองกำแพงเพชรเลยนะครับผมโบราณสถานเนี่ยนะฮะใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุหลักในการก่อสร้างครับมีความงดงามศิลปะของสกุลช่างเมืองกำแพงเพชรเลยทีเดียวนะฮะขอบคุณภาพข่าวจากพี่เสรีนะครับผมเสรีอริยสัมพันธ์นะครับรักนะ
ค่ะ
ค่ะ
จุ๊บ
อ่า
รักนะจุ๊บ
สวยกำแพงเพชรเป็นจังหวัด
อ่า
เนอะ
ที่อยู่ในกลุ่มของเขตเมือง
ค่ะ
ค่ะ
เก่า
เนอะ
นะคะต่อเนื่องกับติดกับจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกตรงนั้นเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญเมืองชากังราวเดิมอย่างที่บอกนะคะมีวัดที่สวยงามในประวัติศาสตร์มากมายเคยไปเที่ยวแล้วก็ประทับใจมากส่วนงานนี้ค่ะพลาดไม่ได้เพราะว่าใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้วอย่างสุโขทัยจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเขาก็จัดงานลอยกระทงยิ่งใหญ่
ค่ะ อืม ใช่
กำแพงเพชรไม่แพ้กันวันนี้ดาวจะพาไปเที่ยวงานที่ถือว่ามีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนั่นก็คืองานผ้าป่าแถวของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ แจ๋วพาเที่ยว เป็นการสืบสานงานที่ไม่เหมือนใครงานนี้จัดกลางคืนนะคะแล้วสวยงามมากที่บอกเมื่อสักครู่วัดที่แจ็คพาไปก็คือวัดพระแก้วนะคะซึ่งเป็นวัดที่มีความเชื่อว่าองค์พระแก้วมรกตเนี่ยเคยมาประดิษฐานอยู่ที่วัดแห่งนี้นานหลายร้อยปีทีเดียวค่ะสำหรับการทอดผ้าป่าแถวที่ชาวกำแพงเพชรร่วมกันสืบสานถือว่ามีแห่งเดียวในโลกจะทอดผ้ากันในเวลากลางคืนก็คือคืนเดือนเพ็ญหรือว่าคืนวันลอยกระทงนั่นเองค่ะชาวบ้านนะคะจะตกแต่งกองผ้าป่าแล้วก็นำไปตั้งไว้ตามวัดสำหรับการทอดผ้าป่าแถวนะคะก็จะเป็นการทอดผ้าโดยไม่เจาะจงพระภิกษุผู้รับนะคะก็จะมีผู้นำผ้าป่ามาทอดโดยไม่ทราบมาก่อนว่าพระภิกษุองค์ใดจะได้ผ้าป่ากองใดนะคะชาวบ้านมีบรรยากาศก็คือจะจุดเทียนตั้งเรียงรายตามกองผ้าป่าเนี่ยนะคะอย่างที่เห็นนี่มองดูคือระยิบระยับ
ครับ ใช่
สวย
สวยงามมากจริงๆนะคะหลังจากที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พร้อมให้ศีลให้พรผ่านไปแล้วเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ก็จะเดินลงมาประจำอยู่ตามกองผ้าป่าที่ประชาชนเจ้าของกองผ้าป่ารออยู่จากนั้นก็จะรับนิมนต์เพื่อพิจารณาชักผ้าป่าก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะปัจจุบันทางจังหวัดกำแพงเพชรเห็นว่าเป็นประเพณีที่เหลือเพียงแห่งเดียวในโลกนะคะจึงได้อนุรักษ์ไว้แล้วก็นำมาจัดงานเป็นงานประจำปีของจังหวัดถือเป็นงานใหญ่ด้วยจัดในเขตอุทยานประวัติศาสตร์มรดกโลกนะคะอย่างที่บอกไปแล้วก็คือวัดพระแก้วซึ่งถือว่าเป็นวัดที่มีความเก่าแก่แล้วก็สวยงามมากจริงๆค่ะ ใครสนใจนะคะลอยกระทงนี้ไปเที่ยวงานที่จังหวัดกำแพงเพชรได้ทอดผ้าป่าแถวหนึ่งเดียวในโลกวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากนะคะอ่านข่าวอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บที่ท่านมานั่งข้างๆตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะวันนี้ขอต้อนรับค่ะท่านฉัตรพรราชดุษฎีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะคะวันนี้ท่านให้เกียรติเดินทางมาด้วยตนเองนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
อย่างที่บอกกำแพงเพชรเป็นถือว่าเป็นเมืองหน้าด่าน
ค่ะ
ที่สำคัญในสมัยก่อนชากังราว
ค่ะ
งานประเพณีนี้นะคะผ้าป่าแถวเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก
ค่ะ
อนุรักษ์ไว้อยากให้ท่านเล่าให้ฟังถึงประเพณีนี้ที่มาของประเพณีนี้ค่ะ
ค่ะ งานผ้าป่าแถวเนี่ยนะคะ สืบเนื่องไปตั้งแต่ถ้าจะเล่าย้อนไปเนี่ยมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลคือเหมือนกับว่าความเป็นมาของผ้าป่าเนี่ยก็คือผ้าที่สมัย
ค่ะ
มีพระภิกษุ
อืม
แต่ครั้งครั้งกระนั้นเนี่ยยังไม่มีพุทธบัญญัติในเรื่องการแต่งกายของพระสงฆ์ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
คะก็ต้องไปใช้ผ้าที่ ทิ้งตามป่าช้าที่ชาวบ้านผ้าห่อศพบ้างแล้วก็มาซักแล้วก็มาเย็บ
ห่อศพบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
กันก็ทำมาเป็นผ้าให้พระสงฆ์นะคะ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงมีพุทธบัญญัติและสามารถ หาผ้าให้กับพระสงฆ์ได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย พุทธบัญญัติข้อหนึ่งก็คือไม่มีการเจาะจงพระสงฆ์จะไปบอกว่าจะไปขอพระ
ห้ามเจาะจง
ค่ะ
จะขอผ้าจากคนนั้นคนนี้อะไรอย่างไรก็ไม่ได้ก็เลยเกิดเป็นตำนานในเรื่องของผ้าป่าขึ้นมา
ไม่ได้
ทีนี้พูดถึงในส่วนของผ้าป่าแถว
ค่ะ
จังหวัดกำแพงเพชร
นี่อย่างที่เห็นใน
นะคะความเป็นหนึ่งเดียวอันนี้เป็นงานผ้าป่าแถวในงานวันศาสตร์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ คือเราจัดในหลายเทศกาล
หลายเทศกาลค่ะมีหลายเทศกาลอันนั้นในช่วงวันศาสตร์ส่วนที่จะมีในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือในงานลอยกระทง
ค่ะ ลอยกระทง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆรากของงานผ้าป่าแถวคืองานวันลอยกระทง
ค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
แล้วก็ทำบุญ
ใช่ค่ะเพราะมีที่ที่มาที่ไปในเรื่องของงานวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ยก็เป็นความเชื่อของคนไทยในเรื่องว่าช่วงนั้นเนี่ยแล้วผ้าป่าแถวต้องทอดกลางคืน
ร่วมกัน
อืม
ทำไมกำลังจะถามว่าทำไมต้องทอดกลางคืน
น่าน่าเนี่ยค่ะ กำลังจะบอกว่า รากของเอ่อเรื่องความเป็นมาของเรื่องนี้เนี่ยก็คือว่าในวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ยมีความเชื่อว่าจะมีสัมภเวสีเนี่ยเขาจะเหมือนกับได้รับอนุญาตให้ขึ้นมารับบุญ
ค่ะ
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นรับบุญเขาก็มากลางคืนทีนี้ เป็นเรื่องเล่านะคะเรื่องเล่าคือเขามาถ้าเขามาเปล่าๆเนี่ยคนก็ไม่ยังไม่ให้อะไรกันเขาก็เลยแสดงตนว่าเออมีอิทธิฤทธิ์นะคนก็กลัวกลัวก็เริ่มเอาของมาวางไว้หน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เริ่มเอาของ ของกินของใช้อะไรละ
มาให้เหมือนว่า
มาให้วางไว้หน้าบ้าน
มาขอมาขอส่วนบุญเราก็เอามาให้
ค่ะ แล้วก็มาวางไว้
ค่ะ
พอวางไว้ก็วางกลางคืนใช่ไหมคะพอวางกลางคืนเสร็จ ครั้งแรกเลยเนี่ยพระสงฆ์จะมารับก็คือท่านเช้าท่านมาบิณฑบาตตอนเช้าท่านรับเช้า
บิณฑบาตเช้า ค่ะ
ทีนี้วิวัฒนาการของงานแบบนี้ ไม่ทันแล้วค่ะหลวงพี่นิมนต์มาคืนนั้นเลยหมายถึงว่ามารับคืนวันที่วางไว้เลยก็คือช่วงวันก่อนวันลอยกระทง
อ๋อจึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องทอดในเวลากลางคืนไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ ใช่ แล้วก็เป็นคำว่าแถวด้วยเพราะว่าเรานึกบ้านบ้านสมัยก่อนเรานึกภาพบ้านสมัย
อ่ะทำไมต้องเป็นแถว
ค่ะ
ก่อนนะคะ
ค่ะ
ติดติดเป็นบ้านกัน
เรียงกันเป็นแถว
ก็เรียงกันเป็นแถวเพราะนั้นวางอันนี้บ้านนี้บ้านนี้
ค่ะ
ทุกบ้าน
เวลามองไปก็มองเป็นแถว
เป็นแถว
เป็นทิวแถว
แต่ว่าในปัจจุบันเราวางไว้หน้าบ้านหรือว่าในในบริเวณของการจัด
ปัจจุบันเนี่ยวิวัฒนาการเนี่ยมีในอย่างในของวัดนครชุมวัดพระบรมธาตุเนี่ยนะคะที่เป็นดั้งเดิมเนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกเขาวางหน้าบ้านพอวิวัฒนาการมีถนนปั๊บ
โอ้ลำบากละ
วางหน้าบ้านถูกรถชนค่ะ
มีรถไปมา
มีรถมีมีอุบัติเหตุจากการถูกรถชนบ้าง
ค่ะ แต่ละบ้านก็เริ่มห่างกัน
ใช่ค่ะเริ่มเลยห่างมีสภาพสภาพทางภูมิศาสตร์ทางภูมิสังคมที่เปลี่ยนไปไม่เอื้อแล้วก็วิวัฒนาการใหม่ก็มาเป็นเลือกเอาจุดใดจุดหนึ่ง
ระยะทางไกล ค่ะ ไม่เอื้อ
แล้วก็เอากิ่งไม้มาวางนัดหมายกันคืนมันก่อนลอยกระทง
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมคะที่เราเห็น
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะ
อยู่ด้านหลังเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ชมอันนี้ก็คือกองผ้าป่าหรือต้นผ้าป่า
ใช่ค่ะ
ที่แต่ละบ้านก็จะมีของใช้ของกินแน่นอนกำแพงเพชรต้องมีกายศาสตร์กล้วย
กล้วยไข่
กล้วยไข่
ไข่
ค่ะ
นะคะเป็นของดีกำแพงเพชรมี อุปกรณ์ของสงฆ์มากมายแล้วก็ที่สำคัญก็คือเงินทำบุญ
ใช่ สำคัญคือผ้า
ผ้า
จีวร
นี่ด้วยนะคะ
อันนี้อันนี้คือหลัก
คือจีวรจะใส่มีพริกแห้งคืออะไรคะ
ก็เผื่อไว้พระท่านไม่ทานพริกแห้งไงฮะไปทำอาหารตำน้ำพริกอะไร
เก็บพริกแห้ง
นี่ไงนี่ไงเออ
โอ้โห แจ็ค ดีมากเลยอ่ะ
คือจะเก็บหรือว่าจะให้ เขายิ่งมี
คือเอา
ผมขอใส่
เรื่องเงินทำบุญใส่เข้าไป
มีทอน คือใส่ร้อยหนึ่งจะเอายี่สิบ
จะหยิบหยิบทอนออกใช่ไหมเนี่ย
มีทอนด้วยไง
มีทอนอ๋ออ๋อ
โอ้พี่อนุมาอนุโมทนาบุญ
ปกติ
คือแจ็คจะทำ
ด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยน
แปดสิบ
จะทำแปดสิบก็เลยจะดึงออก
ะ
เวลาใส่ต้องเอา
ยี่สิบ อ๋ออ๋อเหรอ
นี่ฉันต้องทำบุญร่วมกับแจ็คฉันจะได้เจอเขาอีกไหมเนี่ยชาติหน้า
ต้องแตะไหมครับ
แต่เออ
เออแตะไว้นี่อย่างนี้สวยงามนะคะ
เจอกันแน่เลยชาติหน้าเนี่ยเจอกันทุกชาติ
ก็จะเห็นเป็นกองผ้าป่าแบบนี้
ใช่ค่ะ
ดีมากดีมาก
เรียงเป็นแถวเลยนะคะในงานนี้
เรียงเป็นแถวค่ะ
นะคะก็คือแล้วแต่จิตศรัทธา
ค่ะ
ของแต่ละบ้านก็คือทำมาของตัวเอง
ของของตัวเองค่ะ
ของใครของคนนั้น
เป็นกระบุงตะกร้าอะไรตามตาม
บ้านใครบ้านคนนั้น
บ้านใครบ้านเขา
ก็แต่งมาเต็มคือของข้างในก็เป็นของดีๆแต่ว่าไม่ระบุหรือเจาะจงพระสงฆ์
ค่ะ ค่ะ ไม่ระบุ
นะคะก็คือมาตั้งไว้ในงาน
ค่ะ
นะคะครั้งนี้จัดงานในวันลอยกระทงคือวันที่หกใช่ไหมคะท่านหกพฤศจิกายน
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าคุณผู้ชมอยากจะไปร่วมงานบุญในครั้งนี้ต้องเตรียมตัวหรือไปเวลาไหนยังไงคะ
ก็ไปช่วงกลางคืนค่ะเนื่องจากงานงานงานบุญแบบนี้คือ
ค่ะ
สมมุติเราไปเนี่ยคือวิวัฒนาการเนี่ยมันมาถึงสมัยใหม่แล้วจำนวนคนเยอะขึ้นเห็นไหมคะ
อ่าใช่
ก็มีการสมมุติเราเอามาเราเอาของมาปั๊บเราก็มาแจ้ง
ค่ะ
แล้วเราก็มา
รับหมายเลขอย่างนี้เหรอฮะเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นการบริหารจัดการ
รับหมายเลข รับหมายเลข ใช่ค่ะรับหมายเลขทั้งผู้ให้
ค่ะ
และพระสงฆ์ท่านก็ต้องจับฉลาก
ไม่ระบุ
ไม่ระบุ
ก็ยังคงเขาเรียกว่าเป็นแก่นหลักคือไม่ระบุ
เอาเอาหลักอ่าหลักก็คงไว้ก็คือไม่ระบุแต่ว่าความเป็นป่าก็ต้องมีเหมือนเรามีหลักสมัยนี้เราอาจจะใช้หลักเพื่อติดหมายเลขขณะเดียวกันก็มีกิ่งไม้วาง
เพื่อความสะดวก
ค่ะ
เพื่อที่สมัยก่อนถ้าตอนลองยังเด็กๆตอนหนูอาจจะยังไม่เกิดนะคะจะมีชะนีพับผ้าพับเป็นชะนีอะไรทำนองแบบนั้นก็แล้วแต่
อ๋อหนูเคยเห็น ใช่เกาะตาม
ชะนีต้นผ้าป่า
แล้วก็แขวนไว้เนาะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือเลียนแบบให้เหมือนเป็นป่า
ให้เหมือนป่าเพราะว่าป่าเพื่อหลัก
เป็นที่มาเพราะหลายคน
หลักคือพ่อในป่า
สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเด็กๆหลายคนทำไมต้องมีชะนีห้อย
ทำไมต้องมีชะนีห้อย
ใช่
กองต้นผ้าป่าเพราะว่าเลียนแบบว่าเหมือนอยู่ในป่าก็คือเป็นที่มาของประวัติดั้งเดิมนะคะทีนี้หลายคนบอกแหมไปงานทอดผ้าป่าแถวแล้วอยากจะไปเที่ยวงานลอยกระทงด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของกำแพงเพชรมีจัดพร้อมๆกันไหมคะ
ก็มี ที่วัดหลายวัดนะคะ มีช่วงงานลอยกระทงเนี่ยจะมีทั้งที่วัดบาง วัดคูยาง วัดเสด็จ รวมถึงการงานกระทงริมปิง
นี่
นะซึ่งเป็นของชาวบ้าน คือประชาชนชาวกำแพงเพชรจะได้มาลอย ซึ่งในในส่วนของผ้าป่าแถวเนี่ยหลายวัด
อืม
มีการทำเพราะฉะนั้นถ้านักท่องเที่ยวที่ไปกำแพงเพชรเนี่ยท่านสามารถไปท่านก็เตรียมของไป แล้วก็ ไปแจ้งเขาแล้วก็จับฉลาก แล้วก็ ถึงเวลาพระท่านก็มา
รับ
ทำบุญให้บุญนะเราก็รับบุญ เราก็สามารถอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องของเราได้
ดีเนาะ
ค่ะใช่ดีจัง
คือเป็นงานบุญงานกุศลแล้วก็เราได้มาร่วมกันนะคะในการทำบุญ
ใช่
พอทำบุญเสร็จก็เป็นงานรื่นเริงประเพณีงานลอยกระทงต่ออันนี้ก็คือมาจากกำแพงเพชรนี่แหละ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะสวยงามยิ่งใหญ่นะคะฝากไว้สำหรับจังหวัดกำแพงเพชรกับประเพณีแบบนี้ให้ท่านรองฝากถึงผู้ชมที่ชมทางบ้านเผื่อใครอยากจะไปเที่ยวนะคะต้องเตรียมตัวอย่างไรแล้วก็ไปการจัดงานมีตั้งแต่เริ่มกี่โมงถึงกี่โมงยังไงค่ะ
ค่ะ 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 ก็คือเชิญผู้ชมทุกท่านนะคะถ้าสนใจที่จะไปลอยกระทงที่จังหวัดกำแพงเพชรงานของเราอย่างที่ว่ามีหลายที่นะคะแต่งานก็คือร่วมประมาณเอ่อสัก หกโมงครึ่งเพราะตอนนี้หนาวเร็วมากอากาศเย็นค่ะ
อากาศ อากาศที่กำแพงเพชรเป็นยังไง
เย็นสบายค่ะแล้ว
เย็นแล้วคุณผู้ชม
มืดเร็วมากเพราะฉะนั้นก็จะมีการแสดงมหรสพสมโภชตามหลักของงานลอยกระทงทั่วๆไป
ค่ะ มีด้วย ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวดูลอยกระทงที่เป็นเอกลักษณ์ของกำแพงเพชร
ค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่งคือการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ
นี่ไง เราไม่ใช้วัสดุที่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมเลย
เราใช้เปลือกข้าวโพด
เราใช้เปลือกข้าวโพด
เดี๋ยวช่วงพารวยใช่ไหมคะจะ
ใช่
แล้ว
มาเดี๋ยว
แล้วค่ะ
คุณดูตรงนี้ก็คือเป็นกาบมะพร้าว
อ่า
มะพร้าวค่ะ
เปลือกมะพร้าวกาบมะพร้าวเดี๋ยวพารวยก็จะเจาะลึก
ทุกอย่าง จะพาไปดู
ใช่ค่ะ
กระทงแต่ละจังหวัดก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปแต่ที่
ค่ะ
ค่ะ
สำคัญคือรักโลก
รักโลกรักสิ่งแวดล้อมค่ะ
นะคะรวมไปถึงงานทอดผ้าป่าแถวหนึ่งเดียวในโลกก็เชิญชวนได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่านะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณมากค่
ขอบพระคุณค่ะนะ
ะ
ะ
งานบุญงานกุศลแบบนี้ใครอยากจะร่วมบุญกับแจ็คต้องไปนะคะเพราะ
นะ
นะ
ว่าผ้าป่าต้นนี้เดี๋ยวเขากลับไปกลับไปทอดที่กำแพงเพชรด้วย
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าคือพอเราทำรายการนี้เห็นประเพณีแบบสวยงามสวยงามของไทย่
ค่ะ ใช
แทบจะทุกเดือนเลยทีเดียวนะคะให้เราได้ร่วมกิจกรรมกันอย่างวันนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นความเป็นไทยในอีกมุมหนึ่งในช่วงเวลาวันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะแจ๋วพากินข้อเกาะกระแสด้วยเลยวันนี้พาคุณผู้ชมไปทานอาหารไทยแบบไทยแท้เลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชิมด้วยกันค่ะ
ค่ะ
มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ